สวัสดีค่ะ พี่น้องคะเข้าครัวกันค่ะ เข้าอีกแล้ว มาเฮ็ดอาหารไอ้ไอ้อ้ายคำหลายค่ะได้เวลาเข้าครัวคือเก่าหลังจากช้อปปิ้งมา อาหารอ้ายคำหลายมื้อนี้ง่ายๆค่ะ Fish finger ก็คือปลาในรูปนิ้วมือค่ะเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ละเราก็จะเอาลงทอดซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ต อาหารฟาสต์ฟู้ดค่ะง่ายๆมื้อนี้แต่ว่าก็เฮ็ดหลายอย่างอยู่นะคะ <laughs> บ่ได้ว่าง่ายอีหลี ส่วนหม้อนี่ก็เป็นเฟรนช์ฟรายค่ะพี่น้องคะทำเองสดๆก็คือเอามันฝรั่งมาหั่นเป็นชิ้นไปต้มสักประมาณห้านาทีแล้วก็เอาไปบล็อกน้ำเย็นค่ะ อันนี้ อันนี้กำลังทอดเป็นเฟรนช์ฟรายสดค่ะแซ่บมันจะหวานกว่ากันที่เราซื้อมาจากช่องฟรีซนะคะ แต่ว่าคนอังกฤษเขาจะเรียก chips ค่ะ เขาบ่เรียกเฟรนช์ฟรายคือคนอเมริกัน เออ chips เขาจะเรียกกัน คนที่นี่ ส่วนหม้อนี่ก็จะเป็น pea ค่ะ pea ก็คือถั่วลันเตาค่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก peas อันนี้ถั่วลันเตาค่ะเอามาต้มจะอยู่ในช่องฟรีซค่ะ อันนี้ซื้อมาสำเร็จ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะเราก็เอามาต้มให้มันร้อนจักหน่อย ระหว่างรอที่เฮ็ดกับข้าวอยู่นี่ อยากจะกราบขอบพระคุณพี่น้องหลาย ๆ นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์สิ่งดี ๆ ให้กันค่ะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะเราจะสู้ไปนำกันค่ะพี่น้องคะจั่งใดก็ได้เพื่อในวันข้างหน้าเราต้องเราต้องดีขึ้นค่ะ แล้วก็สำเร็จตามที่เราต้องการนะคะ พี่น้องคะค่ะ เนี่ยล่ะค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องคะได้โอกาสแนะนำตัวนะคะ อยู่ประเทศอังกฤษค่ะ เรียกว่าดีก็ได้ค่ะ ดีอยู่ประเทศอังกฤษค่ะ มาอยู่ได้สิบเก้าปีแล้วค่ะ พี่น้องคะได้แต่งงานกับหนุ่มหนุ่มอังกฤษค่ะก็คือเอ่ออ้ายคำหลายเนี่ยแหละค่ะ ได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาค่ะ ได้ประมาณสิบเก้าปีแล้ว แต่งงานก็คือว่าตอนแรกแต่งอยู่อังกฤษซะก่อนค่ะ แล้วก็ตามไปแต่งอีกปีถัดไป อยู่เมืองไทยก็คือแต่งงานสองที่ธรรมเนียมสองครั้งค่ะพี่น้องค่ะก็คืออังกฤษกับไทยสองที่ค่ะอย่างละอันค่ะนั่นแหละค่ะแต่ว่าก็กลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัวที่บ้านครอบครัวไทยทุกๆปีค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คเบิ่งหม้อเฟรนช์ฟรายกันค่ะ เหลืองได้แล้วน่าจะเกือบได้แล้วค่ะ ถั่วลันเตาก็น่าจะได้แล้วค่ะ มาเอาปลาในรีบหนูรูปนิ้วมือลงทอดนะคะพี่น้องคะได้แล้วค่ะ fish finger ปลาในรูปนิ้วมือ ได้แล้วค่ะ เกือบเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือ peas ถั่วลันเตาค่ะ แล้วก็บีบมายองเนส ซอสมะเขือเทศแก้มนำค่ะ แล้วก็โรยเกลือลงไปนำค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เฟรนช์ฟรายใส่ chips แล้วก็ vinegar ค่ะ ก็คือน้ำส้มค่ะ น้ำส้มหมักของคนอังกฤษ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องคะฮ้อนๆเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้อ้ายคำหลายค่ะ ยั่วๆแซ่บนำกัน ขอบคุณนะคะ